พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้ทรงคำนวณไว้ล่วงหน้าถึง 2 ปีว่า ประเทศสยามจะเกิดสุริยุปราคาชนิดที่ดวงอาทิตย์จะถูกดวงจันทร์บดบังจนมืดมิดเต็มดวง โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 ในเวลา 4 โมงเช้ากับ 3 บาท ซึ่งสามารถมองเห็นได้ที่บ้านว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำหรับหน่วยย่อของชั่วโมงในสมัยนั้นนับเป็นบาทนะครับ เวลา 1 ชั่วโมงจะมีทั้งหมด 10 บาท ครึ่งชั่วโมงก็คือ 5 บาท หรือ 1 บาทเท่ากับ 6 นาทีนะครับ ดังนั้นเวลาที่ท่านทรงคำนวณไว้ว่าจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงตอน 4 โมงเช้า 3 บาท ก็คือคาดว่าจะเกิดขึ้นเวลา 10 นาฬิกากับอีก 18 นาทีนั่นเองนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาในครั้งนั้น โดยเสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถพระยศในขณะนั้นนะครับ โดยเสด็จทางเรือ แล้วเดินเข้าไปในป่าทึบ จากนั้นก็ทรงประทับแรมค้างคืน บนพลับพลาที่ประทับที่ได้จัดตั้งขึ้นในป่าใหญ่ ครั้งนั้นพระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้เชิญพระราชอาคันตุกะเซอร์แฮร์รี่ออร์ด เจ้าเมืองสิงคโปร์ในขณะนั้น มาเป็นประจักษ์พยาน และร่วมชมสุริยุปราคาในครั้งนั้นด้วย เมื่อถึงเวลาเกิดสุริยุปราคาขึ้นจริงๆ ก็ปรากฏว่า ปรากฏการณ์มืดมิดของดวงอาทิตย์นั้น เกิดขึ้นตรงกับเวลาที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงคำนวณไว้ไม่มีผิดแม้แต่น้อยนะครับ และเมื่อสิ้นพระราชภารกิจในครั้งนั้นแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ ก็ได้เสด็จกลับพระนคร ทรงประทับที่ว่ากอ 9 วันด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นไม่นานพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านก็ทรงพระประชวรเป็นไข้ป่าอย่างรุนแรงนะครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อท่านทรงประชวรเป็นไข้ป่าอย่างรุนแรงนั้น ท่านก็ทรงรู้พระอาการของพระองค์เองนะครับว่า มีพระอาการหนักมาก อาจจะถึงต้องสวรรคตแน่ท่านจึงได้ตรัสสั่งสอน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ ที่มาเฝ้าพระอาการด้วยพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใย ทั้งๆที่สมเด็จเจ้าฟ้าเองก็รู้พระองค์ว่าก็ประชวรป่วยเป็นไข้ป่า มีพระอาการหนักเช่นกันนะครับ โดยมีพระอาการปวดพระเศียร และพระวรากายร้อนจัด แต่ในตอนนั้นยังทรงพระวรากายได้ เมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถท่านทรงลูบพระพักตร์สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ ก็ทำให้พระองค์ทราบโดยทันทีว่าพระราชโอรสของพระองค์ก็ทรงพระประชวรเป็นไข้ป่าอย่างหนักเช่นกัน ท่านจึงตรัสให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เสด็จไปพักรักษาพระองค์ที่พระตำหนักสวนกุหลาบเสียให้หายนะครับ แม้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอได้เสด็จไปพักรักษาพระองค์แล้วก็ตาม แต่พระอาการประชวรนั้นยังทรงหนักอยู่ แล้วยังมีพระยอดมีพิษร้ายขึ้นมาอีก จึงทำให้พระอาการประชวรหนักมากขึ้น จนฝ่ายในต้องพากันปิดความ มิให้ล่วงรู้ไปถึงสมเด็จพระบรมชนกนาถ ที่ก็ทรงประชวรหนัก พระอาการตอนนั้นก็ยังไม่ดีนัก เกรงว่าพระอาการจะทรุดหนักลงไปอีก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมชนกนาถแม้ทรงประชวรหนักอยู่ แต่ก็ทรงคิดถึงพระราชโอรสพระองค์นี้เป็นยิ่งนัก เมื่อไม่ได้เห็นพระพักตร์กันอีกเลย ก็ยังทรงรับสั่งถามถึงว่า พ่อใหญ่ ยังอยู่หรือตายแล้ว พระองค์ทรงเป็นห่วงพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์มาก ถึงกับโปรดเกล้าให้พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมาวดี อัญเชิญพระประคำทอง ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1และพระธรรมรงค์เพชร โดยให้พระราชโกษา อัญเชิญตามเสด็จไปพระราชทาน ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เพื่อแสดงถึงความรัก และความห่วงใย ที่ทรงมีต่อพระราชปิโยรส รวมทั้ง ทรงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของสมเด็จพระบรมชนกนาถตลอดมา ทรงทราบพระองค์เองว่า พระอาการประชวรของพระองค์ในครั้งนี้คงไม่หายแน่ ในวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2411 พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการให้หาพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงเทเวศวัชรินทร์ ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ ที่มีพระชนมายุมากกว่าพระองค์อื่นๆ และพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ผู้ใหญ่ในรัชกาล พร้อมด้วยเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค อัครเสนาบดีที่สมุหกลาโหม หัวหน้าข้าราชการทั้งปวง เข้าเฝ้าพร้อมกันที่แท่นบรรทม โดยพระองค์มีพระบรมราชโองการ มอบพระราชกิจ ในการดูแลพระนครแก่ทั้งสามท่าน หลังจากนั้นในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำรัส สั่งให้พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหลวงวงศาธิราชสนิท เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค อัครเสนาบดีที่สมุหกลาโหม และเจ้าพระยาภูธราภัย นุชบุญยรัตพันธ์ที่สมุหนายกเข้าเฝ้า และมีพระราชดำรัสว่า ท่านทั้งสามกับพระองค์ ได้ทำนุบำรุงประคับประคองกันมา บัดนี้ถึงกาละ จะถึงพระองค์แล้ว ขอลาท่านทั้งหลายในวันนี้ ขอฝากพระราชโอรสและธิดา อย่าให้มีภัยอันตราย หรือเป็นที่กีดขวางในการแผ่นดิน ถ้ามีผิดสิ่งไรเป็นข้อใหญ่ ขอแต่ชีวิตไว้ ให้เป็นแต่โทษนิรเทศ ขอให้ท่านทั้งสามจงเป็นที่พึ่ง แก่พระราชโอรสและธิดาต่อไปด้วยเถิด พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 พระองค์ตรัสขอให้ผู้ใหญ่ทั้งสามท่าน ได้ช่วยกันดูแลบ้านเมืองต่อไป โดยไม่ได้ทรงเอ่ยว่า จะให้ผู้ใดขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ แต่ให้ทูลพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ ให้เอาธุระ รับฎีกาของราษฎรผู้มีทุกข์ร้อน ดังที่พระองค์เคยปฏิบัติมา นอกจากนี้พระองค์ยังรับสั่งว่า เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงผนวชอยู่นั้น ท่านทรงออกอุทานวาจาไว้ว่า วันใดที่เป็นวันพระราชสมภพ ก็อยากสวรรคตในวันนั้น โดยพระองค์พระราชสมภพ ในวันเพ็ญเดือน 11 ซึ่งเป็นวันมหาปวารณา เมื่อพระองค์จะสวรรคต ก็ขอให้สวรรคตท่ามกลางสงฆ์ ขณะที่พระสงฆ์ กระทำวินัยกรรม มหาปวารณา ในเวลา 20:06 น.พระองค์ทรงภาวนา อรหังสัมมาสัมพุทโธ แล้วผ่อนอัสสาสะ ปัสสาสะ ลมหายใจเข้าออก จนกระทั่งเวลา 21:05 น.ก็เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งภานุมาศจำรูญ ภายในพระบรมมหาราชวัง สิริพระชนมพรรษา 64 พรรษา ท่ามกลางความโศกเศร้า ของพระบรมวงศานุวงศ์ และปวงประชาชนชาวสยามทั้งมวล ในขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ ยังทรงมีพระอาการประชวรหนัก แล้วก็เป็นพระยอดมีพิษ เป็นเวลาร่วมๆ1 เดือนแล้ว เมื่อพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ วรบุญนาค ได้เข้าเฝ้ากราบทูลข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบรมชนกนาถ และทูลเชิญเสด็จถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ก็ทรงมีอาการพละกำลังอ่อนเปลี้ย และทรงกันแสงโศกเศร้าอย่างหนัก จนต้องประทับนั่ง บนเสลี่ยงพระที่นั่งเสด็จมา เพื่อถวายบังคม สมเด็จพระบรมชนกนาถ เพียงได้ทอดพระเนตรเห็นพระบรมศพสมเด็จพระบรมชนกนาถเท่านั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ กรมขุนพินิจประชานาถ ก็ได้แต่ยกพระหัตถ์ขึ้นถวายบังคม แล้วน้ำพระเนตรก็พลั่งพลูออกมา ทรงกันแสงจนสิ้นสติสลบแน่นิ่งไป ร่ำว่าจะสิ้นพระชนตามไปอีกพระองค์หนึ่ง จนเป็นที่ห่วงใยของพระบรมวงศานุวงศ์ และข้าราชบริพาร กลัวว่าจะมีอาการพระประชวรหนักซ้ำมากกว่าเดิมอีก ในเวลาต่อมาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ ได้รักษาพระอาการประชวร มีอาการดีขึ้นตามลำดับจนกระทั่งหายประชวรเป็นปกติ ทำให้พระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายเสนาบดีและพระสงฆ์นิกรผู้ภักดี มีความปิติยินดีกันทั่วหน้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเล่าถึงเหตุการณ์สำคัญในวันนั้นวันที่พระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต และความรู้สึกของการครองราชย์โดยได้ทรงพรรณนาไว้ในพระราชหัตถเลขาที่ทรงพระราชทาน ในวโรกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระราชโอรสองค์โตที่ทรงมีพระชนมายุเท่ากับพระองค์ในเวลานั้น มีข้อความสำคัญว่า เป็นเวลาที่เจ้ามีอายุเต็ม เสมอเท่ากับพ่อเมื่อได้รับสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินคำซึ่งกล่าวว่าได้รับสิริราชสมบัติเป็นคำไพเราะจริงหนอเพราะสมบัติย่อมเป็นที่ปรารถนาของบุคคลทั่วหน้าและย่อมจะคิดเห็นง่ายๆว่าผู้ซึ่งได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วย่อมมีเกียรติยิ่งกว่าคนสามัญย่อมมีอำนาจอาจจะลงโทษแก่ผู้ซึ่งไม่พอใจอาจจะยกย่องเกื้อกูลผู้ซึ่งพอใจ และเป็นผู้ซึ่งมีสมบัติมากอาจจะใช้สอยเล่นหัว หรือปันแก่ผู้พอใจได้ตามประสงค์ผลแห่งเหตุที่ควรยินดี กล่าวโดยย่อเพียงนี้ ยังมีข้ออื่นอีกหลายประการจะกล่าวไม่รู้สิ้น แต่ความจริงหาเป็นเช่นความคาดหมายของคนทั้งปวงดังนั้นไม่เวลาซึ่งกล่าวมาแล้วอาจจะพูดตามคำไทยอย่างเร็วๆว่า มีบุญขึ้นมานั้นที่แท้จริง เป็นผู้มีกรรมและมีทุกข์อย่างยิ่งดังตัวพ่อได้เป็นมาเองอันจะเล่าโดยย่อให้ทราบดังต่อไปนี้ ในเวลานั้นพ่อมีอายุเพียง15 ปีกับ10 วันไม่มีมารดาและญาติฝ่ายมารดาก็ล้วนแต่โลเลเหลวไหลหรือไม่โลเลเหลวไหลก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในตำแหน่งราชการใดเป็นหลักฐานฝ่ายญาติข้างพ่อคือเจ้านายทั้งปวงก็ตกอยู่ในอำนาจสมเด็จเจ้าพระยาและต้องรักษาตัวรักษาชีวิตอยู่ด้วยกันทั่วทุกองค์ ที่ไม่เอื้อเฟื้อต่อการอันใดเสียก็มีโดยมากฝ่ายข้าราชการถือว่ามีผู้ที่ได้รักใคร่สนิทสนมอยู่บ้างก็เป็นแต่ผู้น้อยโดยมากที่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่มีกำลังที่จะสามารถอาจจะอุดหนุนอันใดได้ฝ่ายพี่น้องซึ่งร่วมบิดาหรือร่วมมารดาก็เป็นเด็กมีแต่อายุต่ำกว่าพ่อลงไป ไม่สามารถจะทำอะไรได้ทั้งสิ้น ส่วนตัวพ่อเองก็ยังเป็นเด็กอยู่เพียงเท่านั้น ไม่มีความสามารถรอบรู้ในราชการอันใด ที่จะทำการอันใดตามหน้าที่ แม้แต่เพียงเสมอเท่าที่ทูลกระหม่อม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประพฤติมา แล้วได้ยังซ้ำเจ็บป่วย เกือบจะถึงแก่ความตาย อันไม่มีผู้ใดสักคนเดียวที่เชื่อว่าจะรอด ยังซ้ำถูกอันตรายอันใหญ่คือทูลกระหม่อม เสด็จสวรรคตในขณะนั้น เปรียบเสมือนศีรษะขาดแล้วจับเอาแต่ร่างขึ้นตั้งไว้ในที่สมมุติกษัตริย์ เหลือที่จะพรรณนาถึงความทุกข์ อันต้องเป็นกำพร้าในอายุเท่านั้น และความหนักของมงกุฎอันเหลือที่ใครจะทานไว้ได้ ทั้งมีศัตรูซึ่งมุ่งหมายอยู่โดยเปิดเผยรอบข้าง ทั้งภายในและภายนอก หมายเอาทั้งกรุงและเอาต่างประเทศ ทั้งโรคภายในกายเบียดเบียนแสนสาหัส เพราะฉะนั้นพ่อจึงถือวันนั้นเป็นวันเคราะห์ร้ายอย่างยิ่ง อันตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้มีแก่ตัว ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังและติดตามช่อง sanhanor นะครับ รอติดตาม EP ต่อไปนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ทราบเมื่อ EP ใหม่ได้อัปโหลดขึ้นมานะครับ สำหรับ EP นี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ